มารับของอีกรอบนะคะ ซื้อของไว้แล้วก็เอาไว้นี่ก่อน เพราะว่าเอาไปไม่ไหวนะคะ เจี๊ยบก็เอาไปให้ลุงออสกับลุงอิ่มเรียบร้อย ตอนนี้ก็คือเหลือของยายจันดานะคะ โอ้ย กินส้มก่อน กินแต่เช้ายังบ่เบิดจักเทื่อ แวะมาเอาข้าวสารบ้านนี้ก่อน เมื่อกี้ฝากเขาไว้นะคะ มารับคืนแล้ว สวยเลยบัดนี้ อ๋อ พี่น้องมาแต่ชลบุรี อยู่บ้านข้างๆ ตอนนี้ยังไม่มีเวลาแวะหา โอ้ย โอ้ แป๊บนึง ขอเข้าห้องน้ำขอแป๊บนึง สร้างบ้านใดนี่จอย
บ้านใดบ้านเฮานี่นะ
บ้านเฮานี่ฮะ
น้องเฮา
อ๋อ ฮะ มีแต่พี่แต่น้องเนาะ โอ้ เฮ็ดใหม่ เขาก็อยากต่อเฮือนด้วยกันเด้เนาะ
ต่อตรงไหนอีก
โอ้ย ก็อยากได้หั่นแหละ เอาไว้นั่งเล่น ขอเข้าห้องน้ำเขาละไปละบาดนี้ ไปหายายจันดาก่อนนะคะ สวัสดีน้องหมา โอ้ย อยู่ในคอกคืองามแท้บาดนี้ คือเอียงเนาะบัดนี้ เอ้า ได้ ได้ ย่านมันลงปุ๊บทีเดียวบัดยากอีก ไปนะคะ โอ้ย ชิวๆ กับชีวิต ใส่เนาะ ยายจันดาอยู่ไหม เมื่อคืนมาหายายจันดาอยู่นะคะ บอกว่าอย่าเพิ่งไปใส่เด้อ ให้รอก่อนนะคะ โอ้ย สายดากว่าสันเนาะ สายยิกดิกดิกดิกว่าลูก โอ้ย เอา เอา ดีใจแฮง ดีใจแฮง ยายจันดา ไปใส่ ฮะ โอ้ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง เดี๋ยว เดี๋ยว แม่บ่ได้ยินลูก อยู่ ยายจันดาบ่อยู่แม่นบ่ จักหน่อยก่อนเนาะ เออ เออ ถ่าลาวก่อน โอเคค่ะ โอเค โอเค เดี๋ยวถ่าลาวก่อน เดี๋ยวไปกินน้ำก่อนจักหน่อย ฮัลโหล เดี๋ยวไปหากินน้ำก่อน เดี๋ยวยายรอยายจันดามานะคะ หากินน้ำก่อนสักหน่อย ก็อยากจะเจอแกด้วยนะคะ เอาอะไรดีวันนี้ เอาโอริโอปั่นหนึ่งแล้วก็ ชาไทยหนึ่ง
มาคือเงินจมเมือง
บ้านนี้แหละ
เพราะว่ากันที่ตามยอดเพราะว่าบ่มีไผโกงไผ
ได้แล้วสองแก้วนะคะ
เดี๋ยวลูกน้องสิมาอยู่นำ
จงบ่ละ เป็นพนักงาน ส่งของข่อย <laughs> ไปแล้วก็ไปแล้วนะคะ รอยายจันดามาก่อน แกไปธุระแกอยู่นะคะ จริงๆเมื่อคืนมาดามโพก็มาหานะคะ นัดแกไว้อยู่ว่า วันนี้จะมีของไปส่งที่บ้านนะคะ แต่แกไม่อยู่แกไปธุระ เราก็ไปหาจิบน้ำกินก่อน เรามาอัปโหลดงานที่นี่ก่อนนะคะ คือ เราสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดีนะคะ มาดามโพก็ขออนุญาตใช้อินเทอร์เน็ตเขาก่อน กลับมาอีกแล้วเขาไปอยู่ สารนัดแต่เมื่อคืนด้วยนะเมื่อคืนไปหาน่ะไม่ใหญ่นี่ ไม่เป็นไร จิบจิบนี่ไปก่อนเดี๋ยวเราก็ค่อยไปใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรหรอก <laughs> แต่ละวันของฉัน แม่บ้านที่ดีอ่ะกินน้ำไปก่อน
แต่ละมือแต่ละเวนนะโอ้ขอบคุณค่ะ
ชิวๆกับชีวิตไปก่อน
ชื่นใจแต่เช้าเลย
นะ โอริโอปั่น
ชื่นใจขอบคุณนะคะมาดาม
ค่ะ
โอ้ยมีแหงเห็นงานต่อแล้วไหม กำลังขึ้นอยู่ได้ทีเดียว
อืม
กำลังขึ้นอยู่ได้ทีเดียว
อืม
ว่าสิไปส่งกาแฟใส่น้ำแข็งกินบอกว่าไปแล้ว
อืม ไม่ได้ก็ ชาเย็นก่อน
บ่แม่นหยังในเฮือนมีแต่กาแฟหะนะ
โดนจะกินที่หนึ่งกาแฟ รู้ไว้
สมมุตินี้กาแฟหาส่งเอาแล้วก็ใส่น้ำแข็งเอา
คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ อัพโหลดงานก่อน